มีเครื่องสำอางไปแล้ว มีแหวนไปแล้ว คุณสุภาพบุรุษ คุณสุภาพสตรีที่สนใจอยากจะซื้อกระเป๋านะเป็นกระเป๋าสตางค์หนังแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่สามารถที่จะใส่บัตรได้ถึง สิบแปด ใบ ใครที่มีบัตรเยอะๆครับมีช่องใส่รูปหนึ่งช่องนะครับแบบเนี่ยเห็นไหมใส่ได้เยอะได้เยอะนะครับ แล้วตรงนี้อีกนะฮะนี่สองพับเลยนะครับ ด้านในนะฮะด้านในนี่แบ่งเป็นสองช่องนะครับ แยกแบงค์ได้แบงค์ใหญ่แบงค์เล็กสามารถแยกได้เลยนะครับ กระเป๋าสตางค์หนังวัวแท้นะฮะท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลย ราคาไม่แพงด้วยวันนี้ลดพิเศษสำหรับไลฟ์นี้ แล้วก็ช่วยทุกๆคนนะครับสำหรับคนที่อยากมีกระเป๋าตังค์นะฮะ จากราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หกร้อย บาท ขนาดเนี่ยสองคูณจุดสองคูณเก้าจุดห้าคูณสิบเอ็ดจุดสองเซนติเมตรนะครับ ผลิตในไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีกล่องพร้อมเลยนะครับ สามารถซื้อไปเป็นของขวัญไปเป็นของฝากได้ สีเนี่ยมีสีดำ สีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน สีแดงสีเขียวและก็สีน้ำเงินนะครับ ใส่ได้จุเลยนะฮะใครมีบัตรเยอะๆ ใบเดียวจบเลยนะครับ